สติ๊กเกอร์ทุกใบแล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยที่ผมไปเอาที่วัดหลวงคุณเนี่ย ผมจะไปฮับมืออาจารย์เฉลิมชัยโดยตรงเลยนะครับ อันนี้ก็คือการเพิ่มพลังอ่ามา ตรงนี้ครับตรงนี้นี่ติดก่อน เอฟ ซี ผมเนี่ยนะครับเนาะ เปิ้ลขอสติ๊กเกอร์อาจารย์เฉลิมชัยสั่งนะครับเนาะสั่งกันมาตั้งนานละวนไปวนมาไปเจอสักที เลยยังสามเดือนเนี่ยเลยเนาะ
เลยเลย
สติ๊กเกอร์อาจารย์เฉลิมชัยอ่ะก็อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ที่ผมเนี่ยไปเอาที่หอแทนคุณ มานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสติ๊กเกอร์เนี่ยอาจารย์เฉลิมชัย ลงพลัง <laughs> อันนี้ของพี่ ก็จะมีอ่ะมีเรื่องก่อนหลักๆก็ต้องมีนี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อนี่ของอาจารย์นะครับแล้วก็มีหน้าอาจารย์กับผ้าเอาผ้าเหลืออันเดียวเอาไหนเอาผ้าไปโอเคไปของท่านมาเรียบเรียบร้อย จะติดได้ไหมเนี่ย จะติดได้ไหมเอากล้องผ้ามามาเดี๋ยวเอาผ้าเช็ดนี่ครับ นี่ครับก็จะติดนี่แล้วนี่เดี๋ยวผมเอาผ้าให้ แป๊บนึงไปเดียวไปนะ
เอาจงดีมีสุขเอา
อ่ะโอเคครับผมนำไปแล้วครับครับนี
เฮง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 รวยรวยเด้อพี่น้องเอาไป
่ นี่เห็นไหม
อ่า
ของดีมีที่เรา
หมดแล้วหมดแล้ว
เนี่ย สุดยอดสุดยอดวันนี้นะครับ เอฟ ซี เนี่ยเดินทางมาถึงบ้านผมเลย เพื่ออะไรเพื่อมาทำการรับสติกเกอร์อาจารย์เฉลิมชัย นี่อาจารย์พอนี่เนอะ ดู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  อืม อืมนี่ อ่ะ อ่ะถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยครับ อ่ะ เร็วดิสิ อ่ะ อันนี้ถือโอกาสนะครับเนอะ เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์อย่างเลย อีกอันหนึ่งเอาที่ไหนรถ
รถยนต์อันนี้เป็นรถยนต์
รถยนต์อ่ะโอเคครับมา เดี๋ยวผมจะติดให้ก่อนนะครับเนอะสติ๊กเกอร์ทุกใบแล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยที่ผมไปเอาที่วัดหลวงคุณเนี่ย ผมจะไปฮับมืออาจารย์เฉลิมชัยโดยตรงเลยนะครับ อันนี้ก็คือการเพิ่มพลังอ่ามา ตรงนี้ครับตรงนี้นี่ติดก่อน นะครับเนาะ ตรงนะ มันมีพลัง เดี๋ยวเช็ดก่อน นี่ มันมีพลัง สุดยอด สำหรับพี่น้องที่อยากได้สติ๊กเกอร์โทรเข้าเบอร์ผมนะครับจดอ่าจดยอดก่อนนะครับแล้วผมอ่ะ จะไปเอาสติ๊กเกอร์ที่วัดร่องขุ่นที่เจียงไฮ้แล้วสติ๊กเกอร์หรือว่าเหรียญ ผมจะเอาไปให้อาจารย์เฉลิมชัยเพิ่มพลังนะครับเนาะอ่ะโอเคสวยเนาะถูกใจโอเคครับสวยงาม เดี๋ยวนะ เพิ่มพลัง
เลยเลยเฮงเฮงเลยเลยเฮง
ทุกคนครับทุกคน
เลยเฮงเอา
เนี่ยยิ่งกว่าลายเซ็น อ่ะ นี่ ลงพลังจากอาจารย์เรียบร้อย
รวย
เฮ้ยลงอย่างเดียว
ขี่มอเตอร์ไซค์ปลอดภัย
แน่นอนครับ นี่แหละครับได้แล้วโอเค